สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยจะพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่เก้าร้อยสิบค่ะ เก้าหนึ่งศูนย์ประจำเช้าวันพฤหัสนะคะพี่ขาสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยจะพี่จ๋าน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้หนึ่งชุดสามสิบเอ็ดรายการค่ะมีรายการพิเศษหนึ่งรายการนะคะ หนึ่งถึงสามสิบ เปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์สององค์ห้าร้อยบาทค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดจะเป็นรายการพิเศษนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเก้าโมงเช้ารอบเย็นห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีสองหนึ่งด้านหลังจะเป็นหนุมานค่ะมาในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขา สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจ้ะ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่ขามาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ สามร้อยบาทค่ะวันนี้น้องระพีได้มาเป็นเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านได้มาสององค์ค่ะพี่ขามาคู่กันแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวน้องระพีให้ดูทีละรายการค่ะ ละองค์นี้จะเป็นองค์ที่สามนะคะเสือ มียันจุดๆแล้วก็ตรงคอตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็มี ด้านหลังก็จะมีเป็นรูปเหมือนท่านนะคะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานคลองด่านค่ะเป็นเสือ แล้วก็อุดกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งองค์นี้องค์ที่สามองค์นี้องค์ที่สี่ค่ะ ยันคล้ายๆกันเลยค่ะพี่ขามียันแบบนี้คล้ายๆกันเลยแล้วก็ด้านหลังมีรูปเหมือนท่านค่ะ รับคู่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาองค์ละสามร้อยบาทนะคะน้องพีได้มาบ้านเดียวกันเลย ห้าเป็นหลวงพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปีหนึ่งเก้าค่ะ เหลี่ยมพลาสติกนะคะ หกเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนจ้ะ รูปหล่อปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะด้านหลัง รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พุทธพุทธคุณพิมพ์กรรมการค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ รายการที่เจ็ดอ่าขอไปค่ะรายการที่แปดเป็นเป็นพระกิ่ง พระกิ่งกระไหลทอง มาพร้อมเลี่ยมเงินลงยาค่ะ เก้าเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชค่ะ สวยนะคะพี่ขา มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย สิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ สิบจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะสองสี่เจ็ดศูนย์จะพี่จ๋าองค์นี้ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะคะ สิบเอ็ดเป็น นั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รุ่นชนะมารนะคะต่อโค้ดตรงอกหนึ่งจุดค่ะด้านหลังเป็นโค้ดหมายเลขสามสองหนึ่งนะคะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะกระไหลทองเลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรค่ะ สิบสองเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้าค่ะ ด้านหลังเป็นเซียนตองนะคะ สิบสามเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ทิมจะต่อโค้ดศาลาสวยๆเลยเป็นกระไหลทองนะคะด้านหลังมียันค่ะ เป็นเหรียญขันลำขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ขา สิบสี่จะเป็นหลวงพ่อแดงยานวิราชปีศูนย์สามค่ะ สิบห้าจะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญเอ่อขอไปค่ะเป็นแหวนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ นี่ แหวนหลวงปู่ทวดจะพี่จ๋า แหวนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะสามร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นแหวนหลวงพ่อรวยลงยาจ้ะองค์นี้สวยเออขอไปค่ะเป็นปู่โต๊ะน้องระพีพูดผิดเป็นปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋านี่ไง ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยสวย สามร้อยบาทนะคะแหวนหลวงปู่โต๊ะ สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเกศชัยโย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ สองสี่แปดอะไรสักอย่างนี่เลยค่ะพี่ นี่ สิบแปดจะเป็นสมเด็จเก่า ด้านหลัง กุบาขุนพรหมกุเก่าปีสองพันห้าร้อยนะคะ สิบเก้าเสมาหลวงปู่ทวดกะไหลทอง อาจารย์ทิมปีศูนย์แปดงานเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ ยี่สิบเป็นพระศิวลีหลวงพ่อหลวงปู่โตะค่ะ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญ นี่ หลวงพ่อคงจ้ะพี่จ๋า ยืนบนหลังเสือนะคะ วัดวังสัพพรสด้านหลังค่ะ ยี่สิบสองเป็นสมเด็จแบบนี้ค่ะปิดทองแบบนี้ แล้วก็มีเชือกด้านข้าง องค์ใหญ่นะคะ เก่ามาก ยี่สิบสามเป็นสมเด็จค่ะ จะมีตะกรุดตรงนี้ค่ะ ด้านหลังจะมีเป็นเหมือนตรา วัดระฆังไหมคะ แล้วก็จะมีเป็นเม็ดข้าวสารหนึ่งจุด ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ เสมาหลวงพ่อจงหลังสิงห์นะคะ ยี่สิบห้าเป็นกิ่งพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เลี่ยมกรอบเงินลงยา ยี่สิบห้าหลวงพ่ออี วัดสัตหีบค่ะสองสี่เจ็ดสาม ยี่สิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะดอนยายหอม ยี่สิบแปดค่ะเป็นพระปิดตา จะเป็นปิดตาแล้วก็ปิดหู ของอ่าหลวงปู่บุญนะพี่นะวัดกลางบางแก้วค่ะ ยี่สิบเก้าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ องค์นี้สวย ปีหนึ่งหนึ่ง ด้านหลังมียันด้วยค่ะ สามสิบเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะมาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะปลุกเสกสามไตรมาส ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ หลังยันดวง มีเกศาด้วยนะคะพี่คะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทแล้วจะส่งฟรีนะคะ รายการพิเศษวันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวย ได้มาเมื่อเช้านี้เลยจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกวัดโคสิตารามสองห้าศูนย์สี่ มาพร้อมกล่องจ้ะ มีรอยจานสี่จุดนะคะ ด้านหลังมียัน เปิดให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ หลวงพ่อกวยค่ะโอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ